วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่ององค์เทพของพระพิฆเนศซึ่งเป็นพระพิฆเนศที่ผมนับถือบูชาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิสเตอร์บอย The Series นะครับก็อยู่ในช่วงของบอยเตลูนะครับมูมูเกี่ยวกับบอยนะครับวันนี้ก็อาจารย์ก๊อฟเป๊ปังนะครับสวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟสวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟเป๊ปังนะครับที่จะมาเล่าเกี่ยวกับ
สวัสดีค่ะ
องค์เทพต่างๆวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่ององค์เทพพระพิฆเนศซึ่งเป็นพระพิฆเนศที่ผมนับถือบูชาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับอย่างที่บ้านผมเนี่ยบูชาเรื่องพระพิฆเนศเป็นหลักเลยอันนี้ก็คือพระจากที่บ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ก๊อฟเนี่ยจะเล่าเล่าถึงประวัติของพระพิฆเนศองค์เทพนะครับว่าเป็นมายังไงแล้วก็เรื่องของอ่าการกราบไหว้บูชาที่ถูกที่ถูกต้องในในแบบฉบับของบอยเตลูนะครับแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลถูกไหมครับอาจารย์อ่า
ใช่ถูกต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ใช่ทีนี้ก็เรื่องของพระพิฆเนศครับอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ทำไมเขาถึงเรียกเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จอ่ะต้องมีหนูด้วยขอหนูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมประวัติความเป็นมาของพระพิฆเนศในในในตอนนี้มันคือยังไงบ้างครับอาจารย์
ความเชื่อก็คือว่าองค์พระคเนศเนี่ยท่านเป็นบุตรแห่งองค์พระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมาเทวี แล้วก็มีพระบิดาเป็นองค์มหาศิวเทพ
อืม อืม
แต่การถือกำเนิดของพระพิฆเนศ
ครับ
ไม่ได้กำเนิดแบบเหมือนมนุษย์ทั่วไปหรือการเสพสังวาสแต่กำเนิดจากความรักของพระแม่ก็คือว่าเกิดเกิดจากการถูที่พระวรกายของพระนางปารวตีก็พูดง่ายๆว่าก็คือขี้ไคลนะคะแล้วก็ปั้นองค์พระพิฆเนศมาโดยได้รับพรจากองค์พระวิษณุนารายณ์เพราะว่าพระแม่เนี่ยตอนสมัยที่ได้ครองคู่กับองค์พระศิวะใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวหรือไม่มีญาติหรือคนสนิทเลยท่านก็อยากได้คนดูแลหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเพื่อนนั่นเอง
ครับ ครับ
ก็เลยลำพึงลำพันแล้วก็ขอพรจากองค์พระวิษณุนารายณ์พระองค์ก็เลยประทานพร ให้ถือกำเนิดเป็นองค์พระพิฆเนศเป็นเด็กน้อยที่เฝ้าหรืออารักขาหน้าประตูยามที่องค์พระแม่ท่านส่งน้ำ
อืม อืมซึ่งตอนนั้นเศียรยังเป็นยังเป็นเศียรคนปกติ
ยังเป็นเสียงคนปกติยังเป็นเสียงเด็กอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ตำนานต่อไปก็คือว่าองค์พระศิวะเนี่ยก็ได้กลับมาจากการจำศีล
ครับ
โดยที่ไม่รู้เลยว่า ได้มีลูกมาจุติก็มีเด็กน้อยอ้วนจ้ำม่ำนั่งอยู่หน้าประตูโดยที่ไม่ยอมให้ใครเข้าแม้แต่องค์มหาศิวะเทพก็เกิดการต่อรองประลองยุทธกันพระองค์ก็ได้เอาตีศูนย์ตัดเศียรองค์พระคเนศก็ทำให้พระแม่เนี่ยทรงพิโรธมาก
ครับ
ท่านก็เลยโกรธก็เลยแผงฤทธิ์ของพระองค์ เป็นพระแม่มหากาลี
อ่านี่ก็อีกปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีครับอืม
นะคะ ถูกต้อง ค่ะแล้วก็ ทำให้พระองค์หรือพระองค์พระศิวะเนี่ยทรงลดทิฏฐิหรือความโกรธลงก็เลยให้สัจจะว่า ให้เราบริวาร ไปหาสิ่งมีชีวิตที่หันทิศตะวันตกเจอสิ่งไหนก่อนก็เอาเศียรสิ่งนั้นมา
อืม
แล้วเราจะต่อเป็นเศียรองค์พระคเนศให้ก็เจอช้าง หนึ่งเชือกที่กำลังนอนหลับอยู่ก็เลยตัดเป็นเศียรช้างมาเพื่อประกอบพิธียัญญะคือต่อเศียรองค์พระคเนศ
ซึ่งเวลาตอนนั้นในตำนานไม่ทันแล้วสุดท้ายแล้วใช่ไหมอาจารย์ที่หาไม่ได้
อ่า
อืม
หาไม่ได้แล้วก็คือได้เศียรเป็นช้าง
แล้วก็หมดเวลาที่ ใช่ที่พระศิวะท่านท่านตัดไว้ด้วยครับ
ก็เป็นความเชื่อ ที่มาที่ไปคือประวัติขององค์พระคเนศ
ตอนนั้นก็คืองายังมีงาอยู่ทั้งสองข้างถูกไหมครับอาจารย์แล้วงาที่ถูกตัดไปเนื่องจากอะไรครับอาจารย์
อันนี้ก็มีตำนานอีกว่าพระคเนศเนี่ยก็ถูกองค์มหาศิวาเทพให้ดูแลประตูการเข้าออกของที่ประทับของพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วก็มีสาวกแห่งองค์พระศิวะคือพระประสุราม
อืม
เป็นพราหมณ์ที่มีความดุดันก้าวร้าวตรงฉินก็ได้พรได้ขวานแด่องค์มหาศิวาเทพได้พรว่าจะเข้าออกนอกใน เข้าเฝ้าองค์พระศิวะได้โดยไม่มีผู้ใดหรือเวลาใด ที่จะมากั้นขวางได้ทุกเวลาจะเข้าถึงพระองค์ได้ตลอดเวลาก็ได้มาเจอองค์พระคเนศ
อืม
ก็มีการประลองต่อยุทธกันเหมือนเคยแต่พระองค์เนี่ยรู้ว่าขวานนี้เป็นของพระบิดา
ครับ
จะสู้กับพระปรสุรามไม่ได้เพราะถือว่าพ่อเนี่ยให้พร หรือให้ของมงคลแก่สาวกแล้ว
อืม
ท่านก็ให้เกียรติองค์พระศิวะโดยการใช้งาหนึ่งข้าง รับขวานนั้นแทน
อืม
ก็เลยเป็นตำนาน งาหักหนึ่งข้างแล้วก็มีตำนานหนึ่งในเรื่อง
ครับ
งาหักก็คือว่าพระคเนศเนี่ย ท่านโปรดทรงเสวยขนมมากท่านก็ทรงขนมจนท้องพระนาภีเนี่ยใหญ่มาก
ครับ
ก็ทรงหนูมุสิกราชเหาะกลับที่ประทับเผอิญว่างู ได้เลื้อยผ่าน
ครับ
ทำให้หนูตกใจเกิดขึ้นทำให้พระองค์ได้กลิ้งตกลงมาจากหนูและทำให้ท้องแตก
อืม
อ่า ดังนั้นพระจันทร์มาเห็นพอดีก็เลยหัวเราะพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็เลยหักงาหนึ่งข้างเขวี้ยงไปที่พระจันทร์ดังนั้นทุกวันนี้พระจันทร์ก็เลยมีความเป็นเสี้ยวเกิดขึ้นคืองาของพระองค์ท่านได้ปักลงไป
ครับ อืม อืม
นี่ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าอีกตำนานหนึ่ง
อีกตำนานหนึ่ง อืมซึ่งจริงเกี่ยวกับพระพิฆเนศเนี่ยมีอู้มีหลายตำนานมาก
นะคะ มีหลายตำนานมากมาย
ใช่ แต่ก็ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงหนูมุสิกะ ใช่ไหมอาจารย์อ่าอันนี้มาจากไหนครับอาจารย์
หนูมูสิกะเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นพราหมณ์
ครับ
นะคะจริงๆการขอพรมหาเทพส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องปฏิบัติบูชาเพื่อให้พรนั้นเกิดขึ้นและสำเร็จ
ครับ
ถ้าคนไหนไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดขึ้น มูสิกราชเนี่ยก็เป็นพราหมณ์ปฏิบัติพอปฏิบัติได้พรจากมหาเทพ
ครับ
มหาเทพก็คือพรหมศิวะนารายณ์จะเป็นองค์หนึ่งองค์ใดที่ท่านจะประทานให้แล้วแต่พอได้พรว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่กับเลิศเสิร์ฟสารแล้วก็ต่อกรกับองค์พระคเนศ
ครับ อืม
แต่พระองค์ทำไมถึงเป็นเทวะแห่งความสำเร็จและปัญญาพระองค์ไม่ได้ต่อรบหรือใช้อาวุธในการรบเหมือนเทวดาผู้อื่นท่านใช้สติปัญญาในการแก้ไข
ครับ
ใช้สติปัญญาในการพูดในการต่อสู้ทำให้พญามุสิกราชยอมเป็นบริวารท่านดังนั้นหัวใจแห่งองค์พระคเนศคือใช้ปัญญาในการแก้ไขมากกว่าใช้กำลังในการแก้ไข
อื
ถึงเป็นเทวะแห่งความสำเร็จ
ม อืมสำเร็จด้วยปัญญาใช่อืมโอเคโอ้อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของขององค์พระพิฆเนศนะครับ
คือใช้ปัญญาถูกต้อง
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝาก subscribe กดติดตามฝากแชร์ได้นะครับ เรื่องของบูมูแบบมิสเตอร์บอยนะครับ ติดตามได้